ค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 นะคะ เป็นวันพระนะคะ แรม 8 ค่ำเดือน 8 นะคะนนทิยาก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้ FC นะคะ FC โอนเงินมาร่วมสร้าง หลังคาให้ปู่แล้วก็โอนเงินมาส่วนหนึ่งก็ให้ไหว้ให้ทุกวันพระนะคะนนทิยาก็ไหว้ให้ทุกวันพระช่วงนี้ สร้างเพิ่นกับปูกระเบื้องบ่ทันได้เสร็จนะคะเพิ่นก็ยังมาทำงานอยู่นะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะนนทิยาก็เลยขอโอกาสดีนะคะขอแนวทางเลขลาวให้ FC นะคะตอนนี้ขณะนี้ตอนนี้นนทิยาจุดธูปอยู่นะคะ เสี่ยงทายอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยมาลุ้นนำกันนะคะ เริ่มโผล่แล้วตัวที่หนึ่งนะคะก็ขอโมทนาบุญกับ FC นะคะที่โอนเงินมาร่วมสร้างหลังคาให้ปู่นะคะแล้วก็ปูกระเบื้องแล้วส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ถวายทุกวันพระนะคะ นนทิยาจะส่องตามองค์ปู่นะคะ ส่องไปเรื่อยๆแล้วก็จะ มาชมเลขธูปนำกันว่าปู่จะให้แนวทางตัวใดนะคะแนวทางเลขลาวตอนเย็นๆนะคะมื้อนี้เป็นวันศุกร์วันที่ 18 กรกฎาคม 2568 นะคะปู่เมตตาลูกหลานนะคะ FC บางท่านบางคนเพิ่นก็อยากจะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นอยากให้ส่องตามองค์ปู่นะคะ นนทิยาก็ส่องไปเฮ็ดตามหน้าที่นะคะถ่ายทำตามหน้าที่บางครั้งนนทิยาก็บ่เห็นตัวเลขนะคะ FC เพิ่นจะ มีเส้นของเพิ่นนะคะเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็สามารถส่องเห็นตัวเลขตัวที่จะใช่นะคะ นนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้นะคะ บางท่านบางคนเพิ่นบ่ได้มานะคะเพิ่นก็ขอพรปู่อยู่บ้านก็ได้นะคะ จะมืดจักหน่อยเด้อค่ะ นะคะ ไฟนี่จะมีแต่ไฟโซลาร์เซลล์ตอนกลางคืนนะคะ บ่ได้มีไฟฟ้านะคะ มีแต่ไฟโซลาร์เซลล์นะคะ เวลาสร้างเพิ่นทำงานเพิ่นก็เอาน้ำมาผสมปูนข้างในนี่นะคะ นะคะ จะมืดจักหน้อยนะคะ นะคะ FC เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายอาจจะบ่เห็นตัวเลขนะคะ อาจจะเป็นได้แค่สะพานบุญนะคะ นะคะ หน้าฝนจะยุ่งหลายจักหน้อยเด้อค่ะ FC ท่านใดเดินทางมาก็พกกอย่อมานำนะคะ ยุ่งหลายนะคะ หน้าแล้งจะบ่มียุงนะคะหน้าฝนนี่ยุงหลายนะคะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ผู้เมตตาลูกหลานนะคะ ตอนเย็นๆมื้อนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2568 นี้นะคะ เลขเล่าจะออกตัวใดก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของปู่นะคะ บางท่านบางคนเพิ่นก็ซื้อพอได้ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีนะคะ การทำมาหากินก็ลำบากนะคะ ก็ ขอเพิ่งบารมีปู่นะคะ เมื่อวานนี่ก็ FC พอ FC เพิ่นเดินทางมาจากอำเภอบันดุงนะคะ จังหวัดอุดรนะคะ เพิ่นมาขอพรกับปู่นะคะ ขอแนวทางกับปู่ เลขเล่านะคะ รู้สึกว่าเพิ่นจะได้ หานนทิยาจำบ่ผิดรู้สึกว่าจะเป็น082นะคะ เลขเล่าเพิ่นขอเมื่อวานนี้เราก็มาลุ้นนำกันว่าปู่จะให้ตัวเดียวกันบ่นะคะ นะคะตัวที่สองกำลังจะโผล่แล้วนะคะ ตัวที่แรกตัวที่หนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นเลข8นะคะ นะคะนนทิยาก็ขอโมทนาบุญกับ FC นะคะ ที่ร่วมสร้างทำหลังคาให้ปู่นะคะ ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนที่ โอน ปัจจัยร่วมสร้างในครั้งนี้นะคะก็ให้กุศลผลบุญให้ FC โชคดี ทุกคนทุกครอบครัวนะคะร่วมทาง FC ที่เห็นคลิปนี้นะคะขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ถ้อยทองนะคะนนทิยากับบ่รู้จะเว้าจังใดนะคะ เงินที่สร้างนี่ก็เป็นเงินของ FC ล้วนๆนะคะ ทั้งของนนทิยาทั้งของ FC นะคะบ่ได้เกี่ยวกับชาวบ้านนะคะ หลังคาตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะ กว้าง 7 เมตรยาว9 เมตรนะคะ ถ่ายทำให้เห็นว่าสร้างจริงๆทำจริงๆนะคะตอนนี้ปูบ่ได้ตากแดดตากฝนแล้วนะคะ ก็รอแต่สร้างปูกระเบื้องนะคะ ปูกระเบื้องยังบ่ทันเสร็จนะคะ รู้สึกว่าตัวที่สองนี่เป็นเลข2นะคะ เมื่อวานนี้พอ FC เพิ่นขอเลขเล่าได้082นะคะ เขาก็มาลุ้นนำกันว่าตัวที่3จะเป็นเลขตัวใดนะคะ แล้วนนทิยาจะตั้งกล้องไว้ให้เด้อค่ะ ปู่เมตตาลูกหลานนะคะให้ FC โชคดีแนวทางของปู่นะคะบางท่านบางคนเพิ่นก็ หวังเพิ่งบารมีปู่นะคะเพราะว่าการใช้ชีวิตการ ทำมาหากินก็ลำบากนะคะช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีนะคะ เมื่อวานนี้พอ FC เดินทางมาจากอำเภอบ้านดุงนะคะจังหวัดอุดรนะคะเพิ่นมาขอแนวทางเลขเล่ากับปู่ได้082นะคะนนทิยามาจุดธูปรู้สึกว่าตัวที่1เป็นเลข8ตัวที่2เป็นเลข2นะคะเราก็มาลุ้นนำกันว่าตัวที่3จะเป็นเลขตัวใดนะคะ สรุปว่าตัวที่3นี่เป็นเลข1นะคะ
นั่นแต่ย่าว่าจะกับมันนี่
821นะคะตอนนี้พอยอดว่อนกับพออ่านเพิ่นคุยกับสร้างว่า
เฮ็ดใหม่ที่เก่า
ม่วง
กระเบื้องอยู่วัดหลายนะคะเพิ่นจะให้ปูตรงนี้จนเสร็จนะคะ
โอ้
นนทิยาก็
มันเรื่องมันก็ว่าอย่างกับตัวพี่ไปแล้ว
นะคะ
สีแถวโอ้ยเขาใส่นี่แก้ไส้แก้ปูนแก้ยัง
โซ่เดี๋ยวมันจะสลาห้องนาง
เป็นเลข1นะคะ เพิ่นเว้าเรื่องกระเบื้องจะมาปูเพิ่มให้เสร็จนะคะ
ร้านซื้อมาของ 175 นี่ ไล่เดียวกัน
นนทิยาจะสรุปให้เด้อค่ะนะคะ
นี่ 175ที่ร้านซื้อมาเหมือน14กองคุณ
แนวทางปู่ขาวให้โชคตำลาวนะคะงวดวันที่18 กรกฎาคม
ไล่เก่าเลยนี่สิไปฟังไว้
2568 เป็น 821นะคะตัดให้ 82 81 21นะคะ
ที่นี่ ตอนนี้เนาะ
เป็นแนวทางตอนเย็นๆนะคะนนทิยาตั้งใจมาขอเลขลาวให้ FC นะคะ
ให้มันเป็นแผ่นใหญ่เท่ากันมันก็จะถูง่าย
ก็เรียกว่ามันก้อนแป้นตัว
ซื้อขึ้นซื้อลงเด้อค่ะนะคะเลข 2 อาจจะเป็น
เดียวกันแล้วเก่ามัน40 เก่า 40 แล้ว ร้านที่เป็น
21หรือ 27 นะคะเลข1กับเลข7เป็นเลขคล้ายๆกันนะคะ
ว่าจะเอาท่อกันเนาะ
อาจจะกัน27นะคะนนทิยาจะบ่เขียนเลขกันให้
มันเป็นกระเบื้อง
FC พิจารณาเอาเองนะคะ
สองชุด
เพื่อนเว่าเรื่องกระเบื้องนะคะจะปู
ได้ก็ได้ตัว
ชุดหนึ่งมันเป็นเดียวนี่
ต่ออีกนะคะ
นี่มันสิบ่ได้ติสีสันบ่คือกัน
ไอ้สีอะไร ก็เอาเลย
มันก็ไข่ เดี๋ยวมันเป็นได้
คือว่าไปปูที่ทางด้าน
ได้
นะคะ ปูแนวทางเลขลาวตอนเย็นๆ นนทิยาจุดธูปได้
เอามาจากกันที่
821 ก็ขอให้ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขโชคลาภ ขอให้ออกลาวตอนเย็นๆ 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้ออก 821 ให้เอฟซีโชคดีแนวทางของปู่ขาวนะคะ
หน้าใส่ไปหัดเป็นโลกาเป็นสารพัดอย่าง มันก็ว่านี่ก็เรียกว่าเฮ็ดมันได้ผมเป็นหน้าสองต้น สองหม่องก็เลี้ยงเลยหาแป้นนี่ก็ดี ดี
นี่มาเห็นเนี่ยว่ามันตอนนั้นก็เรียกว่าลูกปูนรัดไว้ก็บ่เบิด
อันนั้นเก่ามันนี่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ปูนมันนอนมองนี่มันอันเก่าเขาเจ้าถูกง่ายอยู่ แต่ว่าอันเก่าเขาเจ้าอยู่แข็งแข็ง มันคือคล้ายกับปูนที่แพ็คไหม มีหินมีหยังโอ้ยแน่นเลย นี่ละ นี่คือหนึ่งเป็นปูนเก่ามันได้นี่ เออ อันเก่ามันที่ถึงทาง เออ อันเก่าที่ได้มากิน ที่นี่แล้วบอกว่าหน้าว่าอันมันก็กินแล้วก็บอกอะไรง่าย แล้วว่าจะเป็นแบบแกมันเหมือนกัน บางทีก็เนาะ